วันนี้มา พามาเล่นด่าน ด่านอะไรดีนะ เล่นด่านซ่อมแล้วกันครับ ด่าน70ไม่เอาดีกว่า มาเล่นหมวดกิจกรรมดีกว่าครับ ด่านพิเศษที่กำหนด 15 ครั้งต่อสัปดาห์ โอ้โห485เลยเหรอ 485นี่เล่นหลายรอบนะครับ เบื่อ ยาวไปดีกว่าครับ ด่านนี้ยังไม่เคยอัดคลิปด่านที่70ครับผม เก็บ3ดาวให้ได้นะครับ มาอย่างนี้พยายามทำลายแคนดี้ที่ติดกับบล็อกทึบก่อนนะครับผม เพื่อเพิ่มพื้นที่ของแคนดี้ มันก็มีโอกาสที่จะได้ไอเทมพิเศษมากขึ้นครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหม จำนวนมูฟให้มาเยอะมากนะครับตอนนี้ ไอเทมกงจักรหลากสีก็มา คิดแป๊บนะครับผม เราจะกงจักรหลากสีมาใช้กับ ไอเทมพิเศษให้ได้ โอ้โห มูฟเราเยอะมาก เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าไปด่านลึกๆแล้วเนี่ยจำนวนมูฟจะมีแค่นิดเดียว สีน้ำเงินร่วงมาแล้ว สัมพันธ์สีส้มกับสีส้ม ตอนนี้เราเหลือสีฟ้าตัวเดียว เอ้ย เหลือสีฟ้ากับสีชมพูนะครับ ที่ติดบล็อกใสอยู่ เหลือสีฟ้านะครับ เราต้องการ ไอเทมปลานะครับ แบบนี้ เพื่อให้ปลาน้อยวิ่งเข้าไป ใช้กงจักรสีก็ได้ครับทำลายสีน้ำเงินไป จะได้3ดาวไหมครับ มาดูกัน3ดาวไปแล้วนะครับด่านที่70จัดไป